สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อวานมีโอกาสได้ไปเบิ่งหมอลำระเบียบวาทะศิลป์เนาะพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาข้อยก็หิวเลยจ้า เฮ็ดอิหยังบ่ถูกทอดปลาทูซะก่อน จำได้ว่าเจ้าของมีน้ำพริกกะปิอยู่ในตู้เย็นจ้า ส่วนไก่นี่เหลือมาตั้งแต่มื้อวาน ซื้อมาให้เด็กน้อยเขากิน เขาก็บ่กินพี่น้องเอ้ย เขาขอแต่เงิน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  แล้วก็เงิน สิ่งที่เขาต้องการก็คือทำตามใจชอบเนาะพี่น้อง เขาจะแม่นเกิดมาสุขสำบาย ว่าไปแล้วก็ได้ ได้เทิงกินได้เทิงเที่ยวได้เทิงเงินไปเล่นพี่น้องเอ้ย ปานนั้นก็ได้ เขาก็ยังบ่ว่าดีเนาะพี่น้อง จักสิให้ว่าจั่งใด ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็สิมาเล่าสู่ฟังพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ ข้อยว่าแม่นคนสิเหยียบกันตายพี่น้อง มันเป็นงานฟรีหั้นแหล้ว เขามาเนาะพี่น้องเป็น อ่า จำชื่อบ้านบ่ได้แต่รู้ว่าอยู่วัดห้วยเสนพี่น้อง มื้อวานนี้เขาแสดงฟรี แต่ว่ามันก็มีค่าขันค่านั้นค่านี้แล้วเขาก็ย่างลงมา เขาเอิ้นว่าย่างลงมาแพเนาะพี่น้อง เพื่อที่จะเอาเงินไปสนับสนุนวัด และส่วนที่เหลือจากการสนับสนุนวัดแล้วก็จะไปสนับสนุนที่โรงเรียน เออ เอาไปเฮ็ด เอาไปสร้าง เอาไปแปลงนั่นล่ะเนาะพี่น้อง มื้อวานเป็นช่วงเวลาที่เขาฉลองโบสถ์ ทางแอดเองก็มีโอกาสได้ไปไหว้ได้ไปกราบเนาะพี่น้อง ซึ่งเหมือนว่างานเขาสิไปฮอดวันที่ยี่สิบสองนี่หั้นจำบ่ผิด แต่ก็บ่รู้ว่าวงใดอิหยังมาแหน่เนาะพี่น้อง มื้อวานนี่ก็ย้าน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 คนตีกัน จักอยากไปจักบ่อยากไปสุดท้ายก็ไปจนได้ ก็เสียค่าจอดรถสี่สิบบาทปกตินั่นล่ะพี่น้อง ย่างเข้างานก็ของขายแซวแซว ของขายหลายแรง มีเงินซื้อหรือเปล่าแค่นั้นล่ะพี่น้อง หลังจากย่างจากเดินจากหยังก็ไปเฮ็ดบอกเฮ็ดบุญ โอ้ย ว่าแม่นสิบ่มีหม้องปูสาดนั่งพี่น้องเอ้ย ดีนะแอดไปไวแหน่จักหน่อยแม่เพิ่นว่า มึงสิไปหยังช้าแท้ ฟ้าวไปห่ามันบ่มีหม้องปูสาด ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ มันต้องมีหม้องปูสาดอยู่แล้ว คิดว่าเขาเก็บตั๋วบัตรพี่น้อง บัดนี้กลายเป็นงานฟรี รื้อสังกะสีแล้วรื้อสังกะสีอีก เออ รื้อไปเรื่อยๆ สาดผู้ข้าเอาไปก็สองผืนปูบักอย่างใหญ่ เออ หลานชายเขาก็ย่างออกไปหาเล่นนำหมู่นำพวก เขาก็บ่กลับเข้ามาง่ายพี่น้อง ข้อยล่ะก็นั่งอยู่สามสี่คน เออ นั่งกับแม่กับลูกสาวหลานสาวก็ขอเงินไปเล่นดึงๆ ข้อยก็บ่ให้ข้อยย้านมันหลงกัน คนว่าแม่นหัวม่อนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่นั่งได้สักพักหนึ่งก็ป้าป้าน้าน้าเพิ่นก็ขอนั่งนำก็ให้เพิ่นนั่งนำไปนั่นล่ะพี่น้อง คิดว่าเจ้าของสิอยู่บ่โดน โอ้ย มื้อคืนแล้วก็ได้ ลูกสาวข้อยก็บ่ยอมกินข้าว ผัดยามนางบ่ยอมกินข้าวเป็นจั่งใดว่าติพี่น้อง ฮากแตกฮากแตนติเนาะ คือท้องมันเป็นลมแล้วก็นอนดึก แล้วก็อยากนอนแล้วก็บ่ได้นอน บัดนี้หลังจากที่จอดรถให้กันฮากแล้วแล้วก็กลับมาฮอดเรือนพี่น้อง กลับมาฮอดเรือนก็โอ๊ยกลางดึก บ่ดึกอีกติพี่น้อง ตีหนึ่งตีสองนี่ล่ะ เอาอีก จนว่าบ่ได้นอน มื้อคืนนางก็บ่ได้นอนหมดคืน ตื่นเช้าขึ้นมาก็มานั่งเบิ่งโทรศัพท์คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เอิ้นให้กินข้าวก็บ่กิน ข้อยละนาย จักว่าสิเฮ็ดแนวใดกับเขาคักกันคักแหน่ เดี๋ยวตื่นขึ้นมานี่ก็ว่ายามใดสิพาไปซิดเบ็ดอีกเดะพี่น้อง เพราะว่ารับปากเขาว่าวันเสาร์นี้สิพาเขาไปซิดเบ็ด เออ เขาได้เบ็ดมาเขาก็สิเป็นทรงสิมันๆแหน่ เขาก็อยากออกจากเรือน เอ้ย เว้าไปแล้วก็ได้เนาะพี่น้อง เลี้ยงลูกนี่มันบ่ได้แค่ว่ากินข้าวไปโรงเรียนแล้วก็แล้วเดะ นันทนาการอื่นอื่นมันก็ต้องมี มื้อว่างหั้นนี่ก็ไปตลาดไนท์ก็อดบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าให้เขาไปสองชุดพี่น้อง เขาก็มักมักมักหลาย เขามักเสื้อผ้าใหม่ใหม่ เขามัก อั่น เสื้อผ้างามงาม เขามักชุดโชว์สะดือพี่น้องเอ้ย จักสิให้ว่าจั่งใด ก็เขามักเนาะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็เพิ่งอยู่ ป. หนึ่ง เอง มันก็บ่ได้เป็นอิหยังที่เสียหายมากนักหรอกในการที่เด็กน้อยสิแต่งตัว อ่า โป๊โป๊เป้เป้แหน่ก็แล้วแต่ มันก็เป็นความน่ารักของเด็กน้อย แต่ใหญ่มาเราก็ต้องสอนอีกในกรณีหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าหั้นเขาสิเอาบ่เอาก็แล้ว สมัยซุมื้อนี้ก็เห็นใส่ลิกจิกแลกแจ๊กกันซุคนอยู่เดะล่ะเนาะ